กินกันจ้าเย็นตาโฟบะเต็งหม้อไฟเย็นตาโฟบะเต็งหม้อไฟไฟมันมาจากทางนี้ จะตักเส้นโอ้ไฟโอ้โหไฟลุกเลยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ จะตักเส้น ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2บ้านเลขที่ 120/112 นะจ๊ะ เปิดทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นจันทร์ถึงอาทิตย์จ้าเป็นตึกแถวหนึ่งคูหานั่งกินได้จ้า ถ้าไม่สะดวกมากินโทรไปสั่งกินที่บ้านก็ได้ค่ารถคิดตามระยะทางนะคะ โทรมาเลย 0816304622 หรือไลน์มาสั่งก็ได้ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang จ้ะ @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดนะคะ โทรมาสั่งได้เลย มากินที่ร้านก็ได้ค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นก๋วยเนื้อตุ๋นเย็นตาโฟบะเต็งหม้อไฟ มาม่าต้มยำหม้อไฟก๋วยจับยวนก๋วยจับหมูกรอบนะคะ ขนมจีนน้ำยาก๋วยเตี๋ยวหลอดมากินได้เลยน้ำผลไม้ปั่นก็มีนะคะ โกโก้ปั่นโอวัลตินปั่นชากาแฟปั่นอิตาเลียนโซดาปั่นกีวีปั่นสตรอเบอรี่ปั่นบลูเบอรี่ปั่นลิ้นจี่ปั่นจ้ามะพร้าวปั่นองุ่นปั่นทับทิมปั่นมากินได้เลยนะจ๊ะร้านแคนนาบิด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 จ้า เดี๋ยว ไฟมันลุกอยู่ ยังไม่กล้า มันเสือกเอาเส้นใส่ลงไปเดี๋ยวแม่ต้องตักเส้นขึ้นมาก่อน ตักเส้นขึ้นมาก่อนมันล้นค่ะเทน้ำลงไป มันต้องเอาเส้นต่างหากเอ้ยคุยตะกร้อมันเสือกเอาเส้นใส่ลงไปก่อนไง เส้นมันจะเละเอาเสร็จคุณผู้ชมต้องตักออกมา ตักเส้นออกมาละไม่งั้นเส้นมันจะเละหมดไง มันเสือกเอาเส้นใส่ลงไปก่อน ฉันก็หิวหิวเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย สงสัยมันไม่มีเส้นหมี่หิวมาก ไฟมันลุกแล้วอันนี้เป็นบะเต็งไฟมันลุกไฟลุกเลย